วิธีใช้อัลตร้าซอยล์สำหรับไร่อ้อย ครั้งที่หนึ่ง ฉีดพ่นอัลตร้าซอยล์ไบโอสูตรเตรียมดิน โดยการนำอัลตร้าซอยล์ไบโอหนึ่งซอง ละลายน้ำ สองร้อย ลิตร ผสมกากน้ำตาล สาม กิโลกรัม หมักทิ้งไว้ เจ็ด วัน โดยเปิดฝาไว้ตลอดการหมัก จากนั้นให้นำมาฉีดพ่นลงในพื้นที่เพาะปลูก โดยฉีดใส่ใบอ้อยที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวได้เลย เพราะจุลินทรีย์จะช่วยย่อยสลายใบอ้อย ให้กลายเป็นสารอาหารในดิน สามารถฉีดพ่นได้ ห้า ไร่ ต้นทุนตกครั้งละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อไร่เท่านั้น ครั้งที่สอง หลังจาก สิบห้า วัน อ้อยจะมีตองอกออกมาใหม่ ให้ใช้อัลตร้าซอยล์ไบโอสูตรบำรุงพืชแข็ง ฉีดพ่นบริเวณพื้นดินและโคนต้นหนึ่งครั้ง โดยนำอัลตร้าซอยล์ไบโอหนึ่งซอง ละลายน้ำ หกร้อย ลิตร ผสมกากน้ำตาล หนึ่ง กิโลกรัม หมักทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมง โดยเปิดฝาไว้ตลอดการหมัก แล้วนำไปฉีดพ่น สามารถฉีดพ่นได้ถึง สามสิบ ไร่ ต้นทุนตกครั้งละยี่สิบสอง บาทต่อไร่เท่านั้น ครั้งที่ สามถึงห้า คำนวณจากรอบการปลูกอ้อย หนึ่ง ปี ใช้อัลตร้าซอยล์ไบโอสูตรบำรุงพืชแข็ง ฉีดพ่นซ้ำทุก สาม เดือน จนถึงช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต ต้นทุนตกครั้งละ ยี่สิบสอง บาทต่อไร่เท่านั้น รวมต้นทุน หนึ่ง รอบการปลูกอ้อย อยู่ที่ปีละ สองร้อยสิบแปด บาทต่อไร่เท่านั้น อัลตร้าซอยล์